ฮ่า วันนี้สอบภาษาอังกฤษยากจัง ตกมาด้วยโดนด่าหูชาเลยวันนี้ ฮ่าเล่นเกม Minecraft ดีกว่าเพิ่งโหลดมาใหม่ด้วย ไหนหน้า Minecraft เกมเยอะจังเลย นี่อะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ยอ่านภาษาอังกฤษออกไม่ได้สักตัวเลย ฮะ อะไรกันเนี่ย เข้าหน้าเกมภาษาอังกฤษ มันอ่านว่าอะไรกัน ภาษาอังกฤษ อะไร มันคือภาษาอังกฤษแย่แล้ว เอาละครับผม สวัสดีนะครับ วันนี้ผมอยู่กับผม ที เอช ทั้งทีวีนะครับ เออ วันนี้ที่เราดูต้นคลิปไปแล้วนะครับ คือ Minecraft มันไม่มีภาษาไทยนะครับผม ในแต่ละเวอร์ชัน แต่ตอนนี้เราจะมาแหกกฎของ Minecraft กันครับ เราจะโหลด mod ที่มีภาษาไทยนะครับผม นี่ครับ ทุกคนเข้าไปในเอ่อด้านล่างคลิปของผมเลยครับ มันจะมีลิงก์ที่ผมใส่ไว้ให้อยู่นะครับ ทุกคนกดปุ๊บ มันจะเข้าหน้านี้ปั๊บนะครับ พอกดปุ๊บ พอเข้าหน้านี้แล้ว เรากดสีเขียวตรงนี้ คำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กดไปเลย เนี่ยตรงนี้ครับ กดเลย ปึ๊บ กดเลยนะครับ กดไปเลย กดปุ๊บ รอสักครู่นะครับ ทุกคนเห็นด้านล่างนี้ไหมครับ บางรุ่นนะครับ อาจจะไม่ขึ้นทั้งว่าภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ถ้าบางรุ่นที่ขึ้น กดกากบาทเลยครับ และนี่ผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ เรากดเปิด กดที่นี่ โอเค แล้วเราก็ออก มานี่ อาร์ เอส ไฟว์ เอ็กซ์ นะครับ อ่า เรากดออกก่อน ออก ออกให้หมดเลยนะครับ แล้วทุกคนเห็นบนนี้ไหมครับ บนนี้ครับ ที่มันเป็นรูป เอ่อ คำว่า เนี่ยครับ อันนี้เลย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือส่วนสำคัญเลยนะครับ เรากดเข้าไป กดไปที่ไฟล์ดาวน์โหลด คืออันนี้นะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้ครับ อ่า แล้วแต่บางเครื่องนะครับ บางเครื่องไม่รู้ท่านจะ เอ่อ โหลดแล้วไว้ตรงไหนนะครับ แต่ส่วนมากมันจะไว้ตรงในนี้นะครับ เรากดเข้าไปในนี้ เราหาเลยนะครับ อันนี้ที่เราโหลดมา เรากดเข้าไป หลังจากนั้นเรากดเพิ่มเติม และกดแตกไฟล์อันนี้นะครับ กดเลย กดแตกไฟล์ไป แล้วก็กดตกลงไปเลยนะครับ อ่า แตกไฟล์สำเร็จ แล้วเราก็หา อ่า อันนี้ครับ ที่มันแตกออกมาปุ๊บ มันแตกออกมาเลยครับ เรากดเข้าไปครับ นี่ครับมันเป็น อันนี้นะครับ แล้วเราก็กดอันนี้ แล้วก็กดคำว่าตัด นี่ครับ กดตัด แล้วก็ออกเลื่อนไป แล้วกดเข้าอันนี้อีกครั้ง แล้วกดเข้าไปที่ Minecraft แล้วก็กดเข้าอันนี้อีกครั้ง แล้วก็กดไปที่ Resource Pack นะครับ แล้วเราก็กดวางไปเลย เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็กลับไปเข้า Minecraft กันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมกลับมาอยู่ในหน้าเกม Minecraft นะครับ เรากดเข้าไปที่ Play แล้วเราก็กดตามผมทุกอย่างเลยนะครับ เออเรา เรากดอันนี้ก่อนนะครับ เป็นโหมด Creative แล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับ มากดอันนี้ กดอันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดไปเลย แล้วก็ลงมาข้างล่าง Resource Pack แล้วก็กดอันนี้ เห็นไหมครับ นี่ก็คือ mod ที่เราต้องการนะครับ เรากดเข้าไป เพิ่มไปเลยครับ โอเคครับก็ถ้าใครสนใจนะครับ ที่อยากให้ผม นี่นะครับ เออ สอนดาวน์โหลด mod พวกนี้นะครับ ทุกคนเม้นมาได้ใต้ล่างคลิปเลยครับผม อ่าแล้วเรากดสร้างเกมไปเลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ แต่ถ้าเกิดบาง mod นะครับ มันจะมี texture pack resource pack นะครับ เราควรต้องกดทั้งสองอันเลยนะครับ เราต้องทำทั้งสองอันเลยนะครับ แต่อันนี้มันมีแค่ resource pack ใช่ไหมครับ เราก็เพียงแค่ใส่ใน resource pack นี้ครับ อ่า เราเริ่มเกมมาแล้ว ดูสิ เป็นไงบ้าง อ่า เอาดาบกันเลย อ้าว เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะว่า ฮะ ดาบเพชร สุดยอดเลย มีการบอกด้วยนะครับ และส่วนใหญ่ที่คนใช้กันในอันนี้ก็คือพวกที่คนที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ใช้มากที่สุดก็คือพวกสมุดนะครับ หรือยา หรือสิ่งต่างๆนะครับ สมุดผมเป็นคนหนึ่งที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ อย่าเรียกอ่านไม่ออก อ่านไม่ได้เลยครับ เนี่ยครับผม เนี่ยพอมี mod นี้ดีมากเลยครับ ถึงเขาจะไม่จ่ายก็ตามแต่ผมชอบมากเลยครับ ผมแค่อยากแจกจ่าย ความรู้ประสบการณ์ครับ โอเคครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับ สวัสดี